นี่นะคะ roti ของเปิ้ลนะคะ นี่หนานุ่มนี่เหนียวนุ่มนี่ความนี่ ให้ดูว่านุ่มแบบนี้เลยนะคะ นี่นุ่มๆนะ แล้วก็เป็นชั้นๆนะคะ นี่เป็นชั้นๆ แล้วก็นุ่มมากๆค่ะทำไม่ยากค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะรบกวนกด subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วถ้าชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ ขั้นแรกนะคะเปิ้ลใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ คนให้กระจายตัวค่ะ จากนั้นนมค่ะ นมใช้อุณหภูมิห้องได้เย็นๆได้อุ่นนิดๆได้นะคะ ไม่มีปัญหา เนยละลายหรือน้ำมันพืชนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ สองช้อน มันใช้สองช้อนกินข้าวนะคะ คนค่ะ คนก่อนนะคะ ค่อยนวดเพราะว่า จะได้ไม่แฉะติดมือเลอะเทอะนะคะ นวดนะคะ จนเขาเนียนเป็นก้อน ดีนะคะ ลูบตามข้างโถด้วยนะคะ น้ำใช้ไม้อย่างเงี้ยดันเขี่ยดันเขี่ยนะคะ นะตอนนี้เนียนดีแล้ว พอค่ะ ไม่ต้องฟิล์มนะคะ เนี่ย เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว นะ พอรวบเป็นก้อนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝานะคะ พักเอาไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ พักเกินสิบนาทีก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหา เพราะเราไม่ได้ใส่ยีสต์นะคะ เมื่อพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เอามือทาเนยเล็กน้อยนะคะ เนยหรือน้ำมันอันนี้แล้วแต่นะ ใครทานเจก็ใช้น้ำมันนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเอาแป้งออกมาเลยค่ะ นะมือทาน้ำมันด้วยนะคะ กันติด ทาที่แป้งด้วย นะ เดี๋ยวเราจะแบ่งแป้ง แป้งนะคะ เปิ้ลจะแบ่งเป็น เอ่อ หกถึงแปดก้อนนะคะ อันนี้แล้วแต่นะ นี่แบ่งเป็นหกก้อน ไม่ได้ชั่งนะคะ ไหนเล็กใหญ่ก็เดี๋ยว ให้เขาพอๆกัน นะคะ ใครจะชั่งก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเอามือชุบน้ำมันหรือเนยละลายนะคะ ทาแป้งค่ะ แล้ว ปั้นให้เป็นก้อน รวบให้ตึงค่ะ เท่านั้นเอง นะคะ ทำง่ายๆ อ่างที่เราเอ่อจะวางก้อนแป้งนะคะเปิ้ลทาน้ำมันไว้ด้วยนะคะ นะแล้วก็เอาแป้งเนี่ยวางเรียงเอาไว้นะคะ นะคะรวบแป้งให้เป็นก้อน นะคะแล้ววางเรียงเอาไว้ เมื่อเราขึ้นรูปเสร็จแล้วนะคะทั้งหมด หกก้อน ปิดฝานะคะ แล้วพักแป้งนะคะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เมื่อพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาออกมาทีละก้อนนะคะ เอามา แผ่แป้งค่ะใครฟาดแป้งเป็นก็ฟาดนะคะมันฟาดไม่เป็น <laughs> นะคะมันก็จะใช้ยืดยืดยืดเอาก็ได้ค่อยๆยืดนะคะค่อยๆยืด ทาน้ำมันด้านบน นะ ทาแล้วก็ค่อยๆยืดเอานี่บางๆยืดเอาเขาก็จะบางๆนะคะค่อยๆยืด นะหรือใครจะรีดก็ได้นะคะมีที่รีดก็รีด ค่อยๆยืดเอานะคะนี่ ดึงๆเขาจะขาดเป็นรูๆก็ไม่เป็นไรนะคะ นะค่อยๆยืดเอาเบาๆใครจะรีดเอาก็ได้นะคะ ทาน้ำมันเนยทาน้ำมันพืชอันนี้แล้วแต่นะ ค่อยๆยืดค่ะ เขาจะขาดจะอะไรไม่เป็นไร ทาเนยให้ทั่วๆนะคะน้ำมันเนยเนี่ยทาทั่วๆ นะ จากนั้นนะคะยกแป้งขึ้นค่ะยกแล้วก็ดึงนิดหนึ่งนะแล้วก็ขดค่ะ ขดนี่ เขาก็จะเป็นวงโรตีแบบนี้นะคะนี่ ได้แล้ว นะ เรียบร้อยนะคะวางเอาไว้ค่ะ นะคะก่อนทอดเราเอามาบี้นะคะ นี่ ให้ บานออกนะคะแบบนี้นะ สักประมาณหนึ่งฝ่ามือนะคะประมาณนะ ใช้มือเอาก็ได้ค่ะนะตั้งกระทะนะคะกระทะไข่บางไฟไฟกลางไปทางอ่อนกระทะไข่หนาหน่อยก็ไฟกลางธรรมดาค่ะ เมื่อกระทะร้อนแล้วนะคะใส่น้ำมันหรือเนยก็ได้นะคะนี่แล้วแต่ชอบนะคะ นะคะ ใส่เนยนะคะลงไป จากนั้นนะคะโรตีมาทอดเลยค่ะ โรตีสูตรนี้นะคะ รสชาติจะกลางๆนะคะ ทานได้ทั้งคาวและหวานค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ